This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
มอบไปแม่ชมยงดำรงความรักไว้อย่าไหลล่างบัดหาเช่า
โอ้ดิขอได้รถขอได้รถขอได้รถ
พี่ขอฝากให้เจ้า
ได้รถเต้นนะบวกหน้าขาวเดี๋ยวกูเต้นหน้าผาเด้อ
พี่ขอฝากให้เจ้าต่างเมื่อบัดย้ำไก่
มาดิมาดิต้องมาแล้วปะ
เบิดอะไรให้นางหวนส่งคืน
ไม่เอาเสร็จโอลีไม่เอา
อย่ารอ สา
มาดิ มาดิมาดิ ไม่เอาไม่เกลือไม่เอาไม่เกลือ เราต้องอย่าตื่นเต้นเราอย่าตื่นเต้นให้เขาเห็นเว้ย
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ
ดกเด็กเด็กเลยหยุดเป็น
ฝากใจดวงนี้ที่มัน
ไอ้เหี้ยมีได้รถมีได้รถ
ละเมอ
มีเบา
คิดถึงเธอไม่มีวันลืมกุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ
กูได้แล้ว
เป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา
เอาแป้งมา มา
ฝากไปกระสี
กูแคปขออนุญาตแคป
หัวใจเบาบา
ที่ได้รถเฉยเลยไอ้สัส
ง
อ่ะ
เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อน
แค่เจ็ดสิบเองนะเว้ย
คล
แค่เจ็ดสิบเองนะ
ไอ้เหี้ยมีได้รถโคตรไวไอ้สัส
าย
อุ้ยแค่เท่าไหร่วะสามสิบลูกเองนะ แค่สามสิบลูกเองนะ มาดิ
นี่ขายเลยขายเลย
ไม่ขายยังไม่ขาย
ไก่วันที่สิบสี่กุมภานั่งจำลองชื่อชายที่ถือดอกไม้มาให้ซื้อ
เข้าตัวได้บ้าง
หึ
ยังคิดบางครั้งเฮานั่งคุยกันเคยเอาหัวนุนตัก
มาเอาแป้งมาแป้งอยู่ไหน
ผมเข้าตัวได้ปะ
หักพิงรัง
ขอขอเอาแป้งมา
นางจำได้หรือว่าลืมนอนสาตัวเด้อคิดพอวัน
มาเดี๋ยวกูเต้นให้ดู
เบา
นั้นแน่ใคร หัวใจที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงวันรักวาเลนไทน์ดวงเกตของพี่สบายดวงเกตของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายไม้จันก็ยอมซ้อมมือใดสิลอนมือใดสิพ้นจ้องจำบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันไหนจะทาจะหล่นลงพื้
มาเลยมาแค่สามสิบลูกเองนะเนี่ย
นด
มาดิ
ิ
ก็มา
น ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป
มามา แค่สามสิบลูกเองมา
แม้มันจะไม่ให้ซึ่งความหวั
มาให้กูเต้นเพลงอะไรมาเถอะมา
ง กุหลาบแดงเจ้ เอ๋ยขอเจ้าจง
มา
กูต้องเปิดกุหลาบแดงนะกูต้องเปิดกุหลาบแดงนะ
ฟั ง
แน่เพลงกุหลาบแดงมันได้จริงๆว่ะมา
วันไหนเขาช่างเจ้าจง
<sighs> เชดก็ได้ต้องเชดเนี่ย
ครับ
มาเลย
เรียนเชิญทุกท่านนะครับออกมา
ขอแอปก่อนครับ
ลองนี้
ชมกันด้านหน้าเวทีใกล้ๆกันได้นะครับ
ไหนบี
ออกมาร่วมสนุกกัน
ฮะ
กุหลาบแดงไหนไหน
เลยครับ
อังกุหลาบแดง
บีไหนไหน
มาเลย ฮะ
ไหนไหน
อันที่สามที่มันมีผู้หญิงกับผู้ชายคู่กันอะมาเลย
บี บีบอกเปิดเพลงนี้กูบีได้เหรอ
ไม่ติดไม่ติดมาดิ
เอาเชิญทุกท่านนะร่วมสนุกกันด้านหน้าเวทีนะครับ
มาเดี๋ยวกูทาปากแดงเลยมา
ไปโยกย้ายสายสะโพกกันบ้างนะฮะ
มาดิ
เออเฮ้เฮ้เฮ้
มาเดี๋ยวทาปากแดงด้วยเลยมา
เอาเลขเข้ามาเลยฮะ รอบนี้สาวบางโพ ยิ้มก็หน้ากลมเชิงงามช่องตาสาวบางโพนี่โคตรจริง
มา มึง
ยิ้มมีเสน่ห์แก้กันมองคำชื่นวันได้เสียไปทุกสิ่ง
ได้แล้วได้
ลูกทรงเสียหน้าตางามยิ่งยิ่งน่าเบียดแต่สาวบางโพ
เฮ้อเฮ้อ
วัดสะโพกออกมา
เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ
ไม่น่าเลยมาหลงสาวบางโพสาวบางโพนี่โคตรจริง
เฮ้อ เฮ้อ
สาวบางโพนี่โคตรจริง
เฮ้อ เฮ้อ ไม่เอา
เอามาชมเอลแดนเซอร์กันหน่อยฮะ
เอามามา มาหน้าขาวกว่าเดิมนะ มาดิมาดิ
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับน้ำยาล้างหัวเทปนะ
พี่ไม่เปลี่ยนเขาเลยเหรอวะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ครับผม
แล้วคุณวายแดงตา
เฮ้อเฮ้อเฮ้อสามสิบลูกเองนะเนี่ย
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบ
พี่ยังไม่ได้เลยบี
เฮ้อ
ให้นะครับ
ทั้งหมดได้เหรอวะ
ขอเชิญทุกท่านนะที่อยู่ด้านหลังนะฮะร่วมสนุกด้วยกันด้านหน้าเวทีนะครับ
เฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ยิ้มก็หน้ากลมชมงามชมตาสาวบางโพนี่คนจริง ยิ้มมีเสน่ห์แก้กันมองคำชื่นวันได้สวยไปทุกสิ่ง
เฮ้อ เฮ้อ
ลูกทรงเสียหน้าตางามจริงๆนะเบียดสาวบางโพ
ว้าเหนื่อย มาดิแม่งแค่สามสิบลูกเอง ออกแหละเออ
วัดสะโพกออกมา
เออ
ไม่น่าเลยมาหลงสาวบางโพสาวบางโพนี่คนจริง
อ่า ชิวๆครับน้องๆไม่มี
สาวบางโพนี่คนจริง
บีรู้กุญแจรถให้ฉัน
ได้
อาหันหน้ามาชมไอ้นั่นแดนเซอร์แล้วนะโอ้โ
ชิว
กุญแจรถมาเข้าตัวแล้วว่ะบี
ห
ๆยายาแล้วแมวรถ เฮ้อ
บีดูดิกุญแจรถมาเข้าตัวแล้วเปล่า
โคตรเหนื่อยอ่ะไอ้เนี่ยจอใหญ่ๆแป๊บนึงเดี๋ยวดูก่อน
บีดูดิกุญแจรถเข้าตัวเลยเปล่า บีไหนอะ
ปิด
บีไหนไหน
โอ้โหโต๊ะขาวหมดเลยเหี้ย
ไหนไหนไหน
กุญแจรถไม่เข้าตัว